ฟุรินสึสึจิ หรือเอนดิแอนทัสสีแดงเข้ม ต้นนี้ขึ้นอยู่ใกล้ๆกับดอกสีชมพูหวานแหววที่เคยลงไปในโพสต์ก่อนค่ะ อยู่ข้างบ้านเรานี่เอง ทุกๆปีคุณตาเจ้าของบ้านจะใช้เวลาในวันที่อากาศอบอุ่นในช่วงฤดูใบไม้ผลิและช่วงฤดูร้อน เปิดวิทยุคลุกอยู่แต่ในสวนทั้งวัน เพื่อตัดแต่งกิ่งต้นไม้ ต้นไม้ใบหญ้าในสวนนี้จะได้รับการดูแลอย่างดีและสวยงามทุกต้นค่ะ แต่เมื่อปีก่อนคนตัดแต่งกิ่งไม่อยู่แล้ว บ้านนี้กลายเป็นบ้านว่างไม่มีใครอยู่ ลูกหลานเขาก็มีที่อยู่เป็นของตัวเอง นานๆจะแวะเวียนมาสักครั้งหนึ่งค่ะ ต้นไม้ต้นนี้จึงมีกิ่งชี้ไปมา ดอกเก่าของปีก่อนก็ยังติดต้นอยู่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่คุณตายังอยู่ ภาพเหล่านี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ที่นี่ค่ะ เราจะพาเอมิจังเดินเล่นตอนเช้า และแวะมาคุยกับคุณตาในทุกๆวัน คุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง คนหนึ่งพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ชัด ส่วนอีกคนก็เครื่องรับสัญญาณไม่ดี แต่ก็คุยกันได้ค่ะ พอถึงช่วงเวลาที่ดอกไม้บาน เราจะถือกล้องมาส่องดอกไม้ทุกวัน คุณตาดีใจมากค่ะ ที่ผลงานของเขามีคนมาชื่นชม แม้วันนี้คุณตาจะไม่อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เป็นเหมือนเดิมก็คือเรายังมาให้กำลังใจคุณตาเหมือนทุกๆปีที่เคยทำค่ะ